บางคนไม่เคยมาเลยมาครั้งแรกก็มากราบไหว้หลวงพ่อฤาษีแล้วเขาก็กลับไปก็ประสบโชคดีอะไรต่างๆบางบางคนเขาไม่ได้มาเขาตั้งจิตมาแต่อยู่บ้านเงี้ยอย่างที่อยู่ต่างประเทศที่เขาบอกเล่าให้ฟังนะ
ครับจะ อืม ครับ
เขาก็มาเขาก็บนบนจากกระแสจิตส่งกระแสจิตมา
อ๋อจากกระแสจิตมาเลยอ่าอ่าจาก
กระแสจิตมาเลยนะแล้วเขาแล้วเขาสำเร็จเขาก็มาถวายเงินหลวงพ่อ
อืม
ก็ขอพรหลวงพ่อก็ได้สำเร็จทุกอย่างนะคะ
ขอพรก็คือจะสำเร็จทุกอย่าง
ค่ะ นะ ก็ได้โชค <laughs> ได้โชคกับหลวงพ่อ
บ่อยไหม
ปีนั้นถูกตั้งปีปีที่แล้ว
ปีที่แล้วถูกทั้งปีเลยนะถามจริงๆอ่ะ ที่บอกว่าปีหกเจ็ดเนี่ยถูกทั้งปีเนี่ยเอาตัวเลขมาจากไหน
ดูกับหลวงพ่อบ้างดูกับเหรียญด้วย
อ๋อดูจากเหรียญแล้วมีตอกโค้ดไว้
เหรียญด้วย แล้วก็ก็มีโชคเองอ่ะก็มาขอพรหลวงพ่อก็
อ๋อมีโชคเอง ขอพร
ขอโชคท่าน
ขอโชคท่าน งวดนี้ได้ยัง
ว่าเก้าสี่
เรามาขอให้เรามีเงินเก็บ
ให้เงินเก็บ
อ่า
นะฮะ
เราได้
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 ตามยอดที่เราได้เลย
ใช่ เราถึงต้องมาวันนี้
นะ แล้วมาวันนี้
เราเลยต้องนำดอกไม้ถวาย
ครับ
ตามสัจจะ
ตามสัจจะที่เราให้ไว้
ของตัวเองเก้าพาน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเราอยู่ในวิหารของหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับ ทีนี้ผมอยากเรียนถามท่านนะว่า เมื่อมาที่นี่แล้ว เราจะมากราบไหว้และขอพรอย่างไรให้ปัง
ก็อยู่ที่ศรัทธาก่อนนะฮะ
อยู่ศรัทธาก่อน
มีความศรัทธาเชื่อนะครับแล้วก็มา
จะ ศรัทธาเชื่อมั่น
มานั่งแล้วก็มานั่งสมาธิต่อต่อหน้าท่านเนี้ยมันนมัสการท่านแล้วก็ อธิษฐานจิตไปถึงท่าน
อ๋ออธิษฐานจิตถึงท่าน
นะว่าอยากได้อะไรอยากสำเร็จอะไรนะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าสำเร็จแล้วจะมาทำอะไรให้ท่านอะไรเงี้ยนะ
อ๋อครับก็คือสรุปว่าถ้ามามาที่นี่ก็คือว่ามาบูชาดอกไม้นะครับก็ตามจิตศรัทธานะครับก็แล้วก็มา
ก็ ครับ
มาไหว้พระสวดมนต์นะว่าต่อหน้าหลวงพ่อแล้วก็
ไปวัดสวดมนต์ แล้วก็ ต้องต้องเขาได้มีความศรัทธาก่อน
บอกกล่าว ศรัทธาก่อน
ศรัทธาในองค์หลวงพ่อก่อน
อ่า
ศรัทธาว่าบางคนก็ได้ยินข่าวจากที่นู่นนี่มาว่าหลวงพ่อเป็นศิษย์จริงอะไรเงี้ยเขาก็ศรัทธาแล้วเขาเขาก็มา
ครับ ครับ ครับ
บางคนไม่เคยมาเลยมาครั้งแรกก็มา กราบไหว้หลวงพ่อเป็นศิษย์แล้วเขาก็กลับไปก็ประสบโชคดีอะไรต่างๆเขาก็มาไหว้เรื่อยๆมากราบเรื่อยเชื่อมั่นศรัทธาก่อน
ครับ หนึ่งเชื่อมั่นศรัทธาก่อนอ่านะครับแล้วก็มีขบวนการขั้นตอนก็มามาบอกกล่าวหลวงพ่อนะเมื่อ
อ่า มากราบหลวงพ่อ
ตัวเองขออะไรไว้นะครับเมื่อขอประสบความสำเร็จแล้วก็จะมาแก้
อืม จะมาแก้
อ่าจะมาแก้บนนะฮะมาแก้คำบอกกล่าวของเอ่อ ต่อต่อต่อหลวงพ่อ
ตอนหลวงพ่อครับ
นะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็ประชาชนมากมายนะ
บางคนเขาไม่ได้มาเขาตั้งจิตมาจากอยู่บ้านเนี้ยอย่างอย่างที่อยู่ต่างประเทศที่เขาบอกเล่าให้ฟังนะ
อืม ครับ
เขาก็มาเขาก็บนบนจากกระแสจิตส่งกระแสจิตมา
อ๋อจากกระแสจิตมาเลยอ่าอ่าจาก
กระแสจิตมาเลยนะแล้วเขาก็แล้วเขาสำเร็จเขาก็มาถวายเงินหลวงพ่ออย่างที่เคยเล่าให้ฟังนะฮะ
อืม อ๋อจากต่างประเทศระลึกถึงท่าน
ต่างประเทศ เราเลือกเราลึกถึงนั่นเอง
ระลึก อ่าระลึกแค่ระลึกถึงนะแค่ระลึกถึงแล้ว
อ่าไม่ได้มาด้วยตัวเองแล้วเวลาเสร็จแล้วเขาก็สำเร็จแล้วเขาก็มาด้วยตัวเอง
มา มามาด้วยตัวเองมาแก้มาแก้บน
มาด้วยตัวเอง แก้บนด้วยตัวเองก็หลายๆอย่างที่เขามาเล่าให้ฟังเนี่ย
ครับ ครับ นะครับนี่ก็เป็นเป็นเหตุการณ์ต่างๆนะครับที่ความเชื่อและความศรัทธาในหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ผู้คนเนี่ยด้านหลังเนี่ยมากมายนะครับ ตั้งแต่ทำรายการมาเนี่ยยัง
ยังไม่ซาเลย
ยังไม่ซาเลยครับวันนี้ทั้งวันเลยคนเยอะมากมายนะครับนี่ก็คือ
เมื่อวานเลยคนเยอะ
แสดงถึงว่าคนเชื่อเชื่อและศรัทธาและเชื่อมั่นแล้วก็มาขอพรและประสบความสำเร็จนะครับนี่ครับในบารมีของ
อ่า
องค์
หลวงพ่อสมเด็จศักดิ์สิทธิ์